Yeah, this kind of bold running will all... Great leap! Oh, real day, real chance! And it's in! And if you're just back from your break, you've missed very little. Tries a shot!
One, it was always going to be intercepted.
Can he get away here? He's going for goal! Oh! Son Heung-min, Lewandowski. A good ball and this. Can he put it away? And he hits the net!
Well, listen, the writing was on the wall. It looked like this was going to happen, and it has.
โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวนักเตะนะ ก็คือเจ้าฟูรุฮาชินั่นเองนะครับ เป็นนักเตะระดับ 3 ดาวนะที่เขาให้แลกฟรีได้นะครับ ถือว่าคุ้มค่านะตัวนี้มาดูกันก่อนเลยนะครับ การสไตล์การเล่นก็คือ roaming flank นะ ส่วนทีม play style เนี่ยก็เป็น position นะครับ สูงสุดเลย 80 นอกนั้นก็ 70 หมดเลยนะ ส่วน stat ก็ประมาณนี้นะครับ เกมรุกเนี่ย 78 เลยนะ ส่วน3พี่น้อง ครองบอลควบคุมบอลก็ประมาณ 74 73 นะครับ แล้วก็ 72 นะ ส่วนการส่งบอลเนี่ยก็ อยู่ในระดับที่ใช้ได้ แต่ไม่ได้ดีนะ ส่วนการจบสกอร์ก็ 73 นะครับ ลูกโหม่งนี่ไม่ต้องหวังนะ ส่วนค่าปั่นโค้งเนี่ยแค่ 74 เองนะครับ น้อยมากเลย เพราะนั้นก็สีแดงหมดเลยนะ ส่วนความเร็วเนี่ยก็คือจุดเด่นเลยนะ ดูดิ speed ต้นที่ 86 เลยนะครับ ส่วน speed เนี่ยแค่ 81 เองนะ ไม่แค่สิ 81 เลยนะ ส่วนเท้าที่ไม่ถนัดเนี่ยก็ใช้เป็นบางครั้งนะครับ อันนี้แค่เวล1นะ ผมยังไม่ได้อัพเลยนะโอ้โหความเร็วกับ speed ต้นได้ถือว่าเยอะมากนะครับ stat รวมๆเนี่ยก็อยู่ในขั้นดีนะครับ ไม่ได้แย่ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะ ส่วน Player Skill เนี่ยก็มีอยู่ 4 skill ใช่ 4 skill เองนะครับ skill ยิงมีแค่ skill เดียวนะ โอเค เราไปดูกันเลยดีกว่าผมจะบอกข้อดีข้อด้อยกันด้วยนะ พูดถึงข้อดีของตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ข้อดีของเขาก็คือความเร็วนะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ speed ต้น 86 แล้วก็ speed เนี่ยก็ 81 นะ นี่แค่เวล1นะครับ ที่ผมเล่นทั้งหมดเนี่ยผมใช้เลเวล1นะ ผมยังไม่ได้อัพตันนะครับ จากที่เล่นมาเนี่ย โอ้โห ความเร็วของเขานี่ใช้เป็นประโยชน์มากเลยนะ กระชากลากเลื้อยบวกกับskill double touch นะ ก็คือการ ยกหลบนั่นเองนะครับ ถือว่าใช้ได้ดีมากเลยนะ บางทีก็กระชากทีกองหลังก็ตามไม่ทันนะฮะ ถือว่าในความเร็วที่ ที่ดีนะยังไม่ได้ดีเยี่ยมเท่า นักเตะระดับท็อปนะครับหรือตัว meta ตัวอื่นๆนะ ส่วนข้อดีที่2ของเขาเนี่ยก็คือการควบคุมบอลการเลี้ยงบอลนะครับจากหลังจากที่เล่นมานะ รู้สึกว่ามันดีเกินคาดนะครับเพราะว่า stat เนี่ยมันแค่70ต้นๆเองนะ72 73เองนะแต่ เล่นเนี่ยเหมือนค่าพลังเนี่ยอยู่ประมาณ85ขึ้นนะ เวลาเล่นแล้วมันลื่นไหลดีอ่ะ ไม่รู้อธิบายไม่ถูกแต่เวลาเล่นมันลื่นไหลดีมันพลิ้วมากมันเนียนตามากนะครับ ซึ่งมันสามารถยกหลบคู่ต่อสู้ได้ประมาณ 2-3 คนเลยนะแบบdouble touch ทีหนึ่งเนี่ยก็สามารถหลบได้ 2-3 คนแบบบอลไม่หลุดจากเท้าเลยนะฮะนี่คือแบบ ข้อดีมากอะคือแบบดีเกินคาดอะ คือตอนแรกที่แลกมาเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรนะแค่เอามาเล่นขำๆแต่พอเล่นปุ๊บเนี่ย เฮ้ยมันดีเกินไปหรือเปล่าวะ ข้อดีข้อที่3ของเขาก็คือการจบสกอร์นะ การจบสกอร์ประมาณ74เองนะครับถ้ายิงแบบ ยิงตรงๆอ่ะก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ มาตรฐานนะก็ปกติไปค่อนไปทางดีนะครับแต่ไม่ได้ถึงขั้นดีเลยนะเพราะว่า ค่าปั่นโค้งของเขาเนี่ยมันน้อยมากเลยนะ ถ้ายิงแบบปั่นโค้งเนี่ยคุณ แทบไม่ต้องหวังอะไรอ่ะคือแม่งบอลออกแน่ๆ <laughs> ค่าปั่นโค้งของเขาเนี่ยมันน้อยมากนะครับแต่การ ยิงเนี่ย ค่อนข้างที่ดีนะ ดีเลยก็ได้แหละ แต่ไม่ได้แบบ คมมากมายนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับการ จบสกอร์นะครับแล้วก็ข้อดีก็มีแค่3อย่างนี้แหละที่ผมเล่นมาแล้วผมรู้สึกนะ เรามาพูดถึงข้อเสียของเขาบ้างครับข้อเสียอย่างแรกเลยอย่างที่หนึ่งเลยที่ผมเจอเนี่ยแล้วมันก็เป็นปัญหามากนะก็คือ ค่าพลังปั่นโค้งครับ น้อยมาก น้อยมากน้อยแบบโอ้โคตรน้อยเลยนะซึ่ง มันส่วนทางกับสไตล์การเล่นของเขานะสไตล์การเล่นของเขาก็คือ roaming flank ใช่ไหมก็คือเป็นตัวริมเส้นที่ตัดเข้าในแล้วก็เข้ามายิง แต่อันนี้ก็ใช่ไงตัดเข้าในเข้ามายิงแต่ไม่สามารถยิงแบบปั่นโค้งได้อะ อารมณ์เหมือนซอนนะครับซอนเนี่ยวิ่งเข้ามาแล้วก็ตัดเข้าในใช่ไหมแล้วก็ปั่นโค้งประมาณนั้นอะแต่อันเนี้ยมันทำไม่ได้ คือถ้าจะยิงอ่ะก็คือกดยิงตรงๆไปเลยนะฮะต่อให้คุณพยายามยิงปั่นโค้งแล้วก็ตามมันก็ไม่โค้งให้คุณนะ ผมเล่นมาแล้วแล้วผมยิงมันอยู่อย่างนั้นอ่ะมันไม่โค้งให้ผมเลยเว้ย คือมันต้องยิงตรงๆอย่างเดียวนะครับมันถึงจะ หวังผลได้อะนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการยิงไกลนะก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะก็ อาจจะฟุกบ้างบางทีแต่น้อยมาก แต่ ถ้าให้แนะนำนะก็คือไม่แนะนำให้ยิงไกลนะครับยิงใกล้ๆเลย ยิงประมาณหน้ากรอบเขตโทษอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังหวังผลได้แต่ถ้ายิงไกลกว่านั้นก็หวังผลไม่ค่อยได้นะ ข้อเสียข้อที่2ก็คือความแข็งแกร่งของเขานะฮะคือถ้าโดนเบียดเนี่ยก็คือไม่เสียบอลเลย <laughs> เสียบอลเลยนะฮะถ้าโดนเบียดแบบแรงๆอ่ะเจอกองหลังตัว meta อย่างเงี้ยคือเบียดทีแม่งเสียบอลเลยนะฮะคือแบบ เสียบอลง่ายมากอะเวลาโดนเบียดนะ แต่ถ้าจะไม่ให้โดนเบียดก็อย่างที่ผมบอกกันแหละกระชากบอลหนีฮะมันจะช่วยได้นะ ข้อสอบก็ประมาณนี้นะความแข็งแกร่งของเขามันน้อยน้อยเกินไป ส่วนข้อเสียที่3นะครับสำหรับตัวนี้นะก็คือ skill น้อยน้อยไปหน่อยก็คือมีแค่4 skill เองนะฮะ skill เลี้ยงอ่ะ ประมาณ2มั้งส่วน skill ยิงอีก1ก็ skill อะไรไม่รู้อีก1 <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอีก skill 1คืออะไรนะฮะ แต่จากที่ดูมาคือมันน้อยมากเลย skill เลี้ยงอ่ะมีแค่ double touch นะ ก็ track back นั่นเองนะครับ ก็ถือว่ามันมากพอไหมสำหรับผม หรือมันน้อยเกินไปหรือเปล่าเนี่ยสำหรับผมมองว่ามันก็ ค่อนข้างน้อยนะมี skill เลี้ยงบอลให้แค่2 skill เองอ่ะแต่ถือว่า แต่ก็ยังใช้ได้ ก็ยังใช้ได้ก็ยังพอเล่นได้นะครับแค่มี double touch เนี่ยก็ โอเคละ <laughs> มันก็โอเคละมี double touch มาให้ผมเนี่ยก็โอเคละเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ได้ละ ก็ประมาณนี้นะครับข้อเสียของเขานะ เรามาดูกันที่การตีบวกดีกว่าผมแนะนำนะแนะนำการตีบวกนะครับ อัพเวลให้เต็มนะอัพเวลให้เต็มเลย การอัพของผมเนี่ยก็คือมันจะมีอยู่2แบบนะแบบที่1ก็คืออย่างที่ AI แนะนำเลยนะครับ ส่วนอย่างที่2เนี่ยก็คือ ตามแอป Database ที่เขาแนะนำมานะ ซึ่ง2แบบเนี่ยมันต่างกันนะครับแบบที่1อย่างที่ AI ทำให้เนี่ยเห็นไหม มันค่อนข้างที่แบบ สมดุลนะสมดุล แต่ก็ค่าปั่นโค้งก็ยังอ่อนอยู่ดี <laughs> ไม่อ่อนหรอก70 70 77นะ77ก็จริงแต่ก็ไม่รู้สึกว่ามันจะปั่นโค้งให้เลยนะฮะ ก็ถืออยู่ในเกณฑ์ที่น้อยนะ ส่วนความเร็วเนี่ยก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับ90 91เลยนะ speed ต้น ส่วนผมนี่จะเอาแบบนี้แหละอย่างที่ Database ให้ผมมานะครับการครองบอลเนี่ย8ส่วน ความเร็วหรือเปล่าความเร็วประมาณ6มั้ง น่าจะใช่นะส่วนอันที่3เนี่ยก็คือการ ไม่ใช่การเนี่ยความอึดความ balance นะฮะ ถ้าพูดผิดอ่ะก็ขออภัยนะดูค่าพลังได้เลย เห็นไหม โอ้โหความ ก็เอาประมาณนี้แหละ การครองบอลก็ประมาณนะครับ80ขึ้นเลยนะก็จะดียิ่งกว่าเดิมส่วนความเร็วก็92 speed ต้นก็12นะครับถือว่าเร็วมากเลยนะ ส่วน balance กับ stamina ก็เพิ่มขึ้นนะครับก็อึดขึ้นแล้วก็ความแข็งแกร่งก็เพิ่มขึ้นนิดหน่อยไม่มาก ผมก็จะเอาประมาณนี้แหละนะ ผมว่ามันเหมาะดีคือเน้นจุดเด่นไปเลยส่วนจุดด้อยเนี่ยก็ช่างมัน <laughs> ช่างมันเลยจุดด้อยนะฮะเราเน้นจุดเด่นเป็นหลักนะ โอเค ตามนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเอาไปใส่ทีมให้ดูนะว่า stat มันจะเท่าไหร่นะ เดี๋ยวไปที่แผนนักเตะแป๊บหนึ่งนะ โอเค stat อยู่ประมาณ 91 นะครับก็ดีนะ ไม่สูงเกินไม่โอเวอร์เกินนะสมกับที่เป็น 3 ดาวนะประมาณ 91 ก็ดูถือว่าอยู่ในขั้นที่ดี โอ้ยลิ้นพัน โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนทำคลิปด้วยนะ ผมจะได้ทำคลิปออกมาบ่อยๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย มันน่าเบื่อมากเลย ไม่มีอะไรให้ทำเลยโอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย